อเล็กน้ำตาไหลหลังได้อ่านจดหมายแฟนคลับ เป็นหนุ่มหล่อที่ชื่นชอบการทำงานเพื่อสังคมมากๆเลยค่ะสำหรับอเล็กเรนเดลนักแสดงนักร้องนักสิ่งแวดล้อม ที่มีผลงานในวงการให้แฟนๆได้ชมไว้มากมายไม่ว่าจะเป็นคมแฝกครูสมศรีบ่วงบรรจทรหัวใจและไกปืนสะใภ้จ้าว อาคม สวย สายร้าย สายลับ สาวน้อยในตะเกียงแก้ว นอกจากนี้เจ้าตัวยังเคยเป็นนักแสดงซิทคอมเรื่องระเบิดเถิดเทิงโดยรับบทเป็นลูกเกลี้ยงด้วย พร้อมทั้งอเล็กยังมีผลงานเพลงแพ้อากาศออกผลงานกับค่าย iMusic ซึ่งเพลงนี้อยู่ในอัลบั้ม Convergent Love One ร่วมกับศิลปินอื่นๆ เท่านั้นยังไม่พอ อเล็กยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้งองค์กร Environmental Education Center Thailand อี อี ซี Thailand ทำค่ายสิ่งแวดล้อมศึกษาสำหรับเยาวชนด้วย ล่าสุดอเล็กได้ออกมาโพสต์ภาพจดหมายที่แฟนคลับส่งมาให้ในวันที่เจ้าตัวรู้สึกเหนื่อยกับงาน พร้อมเผยว่าในขณะที่เรากำลังเหนื่อยกับงาน เพราะอยู่ในช่วงสรุปงาน at อี อี ซี Thailand ปีนี้ และวางแผนปีหน้าด้วยสมองที่ไม่ไหวแล้วอยู่บนเครื่องบินกำลังไปค่ายยังต้องเอางานมาทำอยู่ๆก็มีแอดท่านหนึ่งเอาของมาให้แล้วบอกว่าเป็น เอฟ ซี แล้วก็เดินไป เปิดอ่านแล้วน้ำตาจะไหลเป็นพลังให้ไปต่ออย่างบอกไม่ถูกแถมมีกระติกน้ำซึ่งลืมเอามา Destiny right there ขอบคุณครับ A small but powerful gesture ขอเซ็นเซอร์ชื่อเพราะไม่ได้ขอเขาลงเนอะ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ